เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ได้ผลตอบแทน จากน้ำพักน้ำแรง เรื่องของการงาน การงานของคุณได้รับการชื่นชม ยกย่อง หน้าที่การงานของคุณขยับขยาย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักอบอุ่นน้อยลง แต่บางทีก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนโสดหัวใจกระชุ่มกระชวย เพราะรักใหม่กำลังจะปรากฏ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน หากมองข้างหน้าคุณยังมีเงินใช้ตลอด แต่เพื่อความรอบคอบให้จัดสรรเงินไว้ดีๆ เรื่องของการงานให้คุณพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายงานบอกได้เลยว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีคนอิจฉา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี บางจังหวะเหงาๆก็มีคนเข้ามายืนเคียงข้าง ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินอะไรที่เคยลงทุน จะผลิดอกออกผลได้กำไรทำให้มีเงินงอกเป็นกอบเป็นกำของการงานจะได้รับการยอมรับที่ดี มีโอกาสที่ดี ดวงดี ขยับขยายงานไปข้างหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีหวามาก แต่ก็มีความมั่นคง ส่วนคนโสด เข้ามาใกล้แล้วจะได้สร้างความสัมพันธ์ดีๆกับใครสักคนสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินจะสามารถเก็บเงินไว้อย่างดี จากความมานะและความขยันของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณทำงาน ก็มีบริวารอาจจะต้องปวดหัวหน่อยแต่สุดท้าย คุณก็สามารถผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างทำงาน เชื่อใจกันและกัน ส่วนคนโสด คนโสดตอนนี้เริ่มมีคนมาสนิทและทำความรู้จักมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน อยู่ในสถานะการเงินดี ไม่มีเรื่องที่จะต้องเดือดร้อนและสามารถหาเงินได้มาก เรื่องของการงานเหมือนแสงสว่างอยู่ตรงหน้าตลอดหน้าที่การงานของคุณ ก็ก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปสู่ทางสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคู่หวานน้ำตาลไม่มีตก ไม่มีพบเรื่องที่จะต้องผิดใจกัน ส่วนคนโสดมีคนยืนเคียงข้าง อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ถ้าเก็บเงินให้ดี ในกระเป๋าของคุณจะมีเงินมาก เรื่องของการงานความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ควรหลีกเลี่ยงปะทะคารมกับคนอื่นดีที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี คนรอบข้างก็มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณมาก ส่วนคนโสดทุกครั้งที่มีใครเข้ามาลุ้นจนตัวโก่งว่าคุณคือคนที่ใช่หรือเปล่า สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินมีออร่า ฐานะเศรษฐีเปล่งประกายเจิดจ้า คิดเงินได้ทอง คิดทองได้เงิน สมหวังทุกประการ เรื่องของการงาน การงานต่อเนื่องโดดเด่น แถมยังไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณต้องปวดหัวอีกด้วย ทุกอย่างลงตัวมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักพยายามไม่เอาอดีตเก่าๆมาคิด อาจจะสร้างความร้าวฉานกันได้ ส่วนคนโสดในหนทางข้างหน้ายังมีโอกาสเจอความรักดีๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ